โอ้โห หกราศีนี้จะมีช่องทางทำมาหากินหาเงินได้เยอะขึ้นนะคะอ่ะพูดก่อนเลย ราศีมีน ราศีเมษ ราศีพฤษภ ราศีเมถุน ราศีตุล และก็ราศีพิจิกนะคะคำทำนายมาจากอาจารย์ เอ่อคุณเบลญาณบารมีนะคะ ออกมาโพสต์ผ่านโซเชียลมีเดียของตัวเองนะคะ เนี่ยเดี๋ยวอ่านให้ฟังนะคะ เด็ดๆทางนั้นเลยนะคะ หก ราศีนี้นะคะ จะได้ทำอะไรใหม่ๆนะคะ ธุรกิจที่ต่างไปจากเดิมนะคะ สิ่งสำคัญเลยคือจะมีช่องทางนะคะทำมาหากินหาเงินได้หลากหลายช่องทางมากขึ้นนะคะ จะได้ทำในสิ่งที่ไม่เคยทำด้วยนะคะ โอกาสมาแล้วเนี่ยต้องรีบคว้าไว้นะคะ ดวงเนี่ยชะตาเนี่ยจะดีขึ้นมากๆนะคะ ช่วงนี้อาจจะแบบเหนื่อยหน่อยนะคะ แต่รับรองว่าอีกไม่นานเนี่ยปังแน่นอนนะคะ ย้ำนะคะ หก ราศีนี้นะคะ ที่อ่านไปนะคะ มีชาวราศีมีนนะคะ ราศีเมษ ราศีพฤษภ ราศีเมถุน ราศีตุล และราศีพิจิกนะคะ ต้องน้อมรับคำทำนายนะคะ ต้องกดไลค์ กดแชร์ กดบันทึกคลิปนะคะ ส่งต่อให้เพื่อนๆ ส่งต่อสิ่งดีๆนะคะ คุณจะได้ปังๆ เฮงๆ รวยๆ โอ้โห เรียกเลยนะคะว่าโกยสุดๆ เพราะฉะนั้นรีบเลยค่ะ ย้ำอีกที ราศีมีน ราศีเมษ ราศีพฤษภ ราศีเมถุน ราศีตุล ราศีพิจิก หาเงินได้ทุกช่องทาง ปังมากๆ มีคนแอบดูด้วย เอ้ยแอบดูแล้วเหรอ อะ เย้สวัสดีจ้า ไป